This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมอยู่ช่องบูมเมอร์เนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนย้อนรอยเกมไม่ใช่สอนย้อนรอยเกมมาย้อนรอยเกมเป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่ามันมาถึงจุดๆนี้มันได้ยังไงนะครับเอาเป็นว่าผมก็ขอขอบคุณเจ็ดสองผู้ติดตามจากทุกคนด้วยนะครับ แต่ผมจะแบบ ขอทุกคนหน่อยได้ไหมแบบ กดช่วยกดติดตามให้ผมถึงหนึ่งร้อย sub หน่อยนะครับเพราะผมอยากถึงหนึ่งร้อย sub ไวๆแล้วเนาะ โอเคก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปที่ Play Store กันเลยอ่าเดี๋ยวผมขอเปิดแปลงแป๊บนึงนะครับโอเค อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงเนาะผมก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่าแล้วก็เข้าไปที่ Play Store นะครับเข้าไปเลย ปึ๊บ อ่าแล้วก็ แล้วก็เขียนตามนี้เลย <coughs> โอ้ยเขียนตามนี้เลยนะครับเห็นไหม นี่นี่นี่ เขียนตามนี้เลยนะครับเป็นเกมหนอนเนาะ งูจอมตะกละนะครับ พอเจออันนี้แล้วก็กดเล่นไปเลยนี่ตรงนี้นี่นี่นี่อ่ะ ก่อนก่อนที่เราจะเล่นก็ดูว่าภาพมันสวยไหมแต่ผมว่าอันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นของเวอร์ชันแรกๆเนาะผมว่าก็สวยอยู่แหละไปเดี๋ยวเราก็เข้าไปเล่นกันเลยนี่กดเข้าไปนะครับ เปิดเข้าไปปุ๊บนะฮะ อันแน่นี่หน้าตาเกมมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยมันสามารถเล่นกับเพื่อนได้หรือเปล่าผมก็ไม่เล่นผมก็ไม่รู้เนาะ แต่มันยังมีคนเล่นอยู่แหละทุกคนแต่ก่อนนี่มันเป็นเกมที่แบบแบบมาแรงมากๆนะครับอันนี้อะไรไม่รู้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ กดอันนี้ไปเลยนะ ก็รอไปแป๊บนึงนะครับเห็นไหม โอ้ โอ้มีเสียงด้วยไหมเดี๋ยวผมขอลดเสียงแป๊บนึง อ่ะเจ็บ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 เห็นไหม ก็ก็อ่านตรงนี้ได้เนาะข้อกำหนดในการให้บริการและความเป็นส่วนตัว สิ่งสำคัญในในการเล่นเกมนี้คุณต้องยอมรับข้อกำหนดในการให้บริการของคุณและของเรา โปรดอ่านประกาศความเป็นส่วนตัวของเราเพื่อรับเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการประมวลผลข้อมูลของคุณ และ ประสิทธิ สิทธิต่างๆของคุณนะครับแล้วก็กดยอมรับไปนะครับ เปิดเห็นไหม หน้าตามันก็แบบโหอันนี้แบบผมว่ามันอัปเดตมาใหม่แน่ๆเลยนะคุณนี่นี่นี่อันนี้ผมชอบมากเลยมันเป็นแบบเลเวลบอกตรงนี้เห็นไหม นี่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นเลเวลบอกเห็นไหม เท่มากถ้าเราแบบอยากเล่นเนาะ อันนี้มันมันให้อ่านอันนี้หรือเปล่าอ๋อ มันจะเป็นพวกอันนี้ไงเป็นพวกแต้มพวกอะไรให้เก็บเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปอันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอ๋อ มันเป็นพวกอ่าเขาเรียกว่าเฮ้ยอันนี้มันเกมน่าเล่นมากๆเลยนะทุกคนนี่เห็นไหม ถ้าถ้าใครอยากโหลดไปเล่นเกมนี้อีกครั้งหนึ่งผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างล่างใต้คลิปเนาะทุกคนก็โหลดมาเล่นกันได้มันสามารถเล่นได้ทั่วโลกเลยนะครับ ไหนกดตรงนี้อ๋ออันนี้มันก็ให้เปิดเห็นไหม ปึ๊บโอเคแล้วกดไปที่ไปที่การต่อสู้เลยตรงนี้เขียวๆนี่เห็นไหมปึ๊บมาแล้วก็กดไปที่เล่นนะครับตรงนี้ปึ๊บโอเคแล้วก็รอสักครู่ นี่นี่นี่มาเล่นง่ายมากเลยทุกคนเราแค่อ่า กินพวกอ่าเศษอาหารเห็นไหม อ่ามันมีมันมีมันมันไม่ใช่มีงูเราตัวเดียวเนาะมัน มันมีหลายตัวเลยนะครับเราก็กินไปนะ เราเราอย่าไปพยายามอ่าไปชนเขาเนาะ อ่านี่นี่ไอไอปุ่มไอปุ่มไอตุ่มไอปุ่มไอที่มันเป็นลูกศรชี้ข้างบนสองอันเนี่ยเห็นไหมมันเป็นปุ่มปุ่มวิ่งเร็วเห็นไหม ปึ๊บอันแน่เห็นไหม มันเล่นง่ายมากเลยทุกคน นี่สนุกด้วยเห็นไหม แต่ผมจะลองแบบเขาเรียกว่า อ่า จะทำให้แบบตัวยาวๆก่อนเดี๋ยวผมจะลองไปล้อมล้อมไอตัวแบบ เฮ้ยเฮ้ยได้เหรียญด้วยเห็นไหมทุกคนมันมีเหรียญ drop ด้วยนะแล้วก็ อันนี้ได้ ปึ๊บไล่กินไปนะครับ อ๋อมันมันจะมีเส้นเส้นบอกนะว่าว่าว่าเราห้ามเลยตรงไหนนะครับ โอเค แล้วก็ข้างบนอ่ะข้างบนข้างบนสุดอ่ะมันจะเป็นแบบ อ่าเป็นเวลาบอกเนาะ มันมีเวลาให้เราสี่นาทีในการเล่นนะครับสี่ถึงห้านาทีเนาะ แล้วก็เล่นไปในเห็นไหม <coughs> เล่นง่ายดีเดียวฮะ นี่มันก็จะมีแบบเหรียญให้เราเก็บแล้วก็เป็นเฮ้ยไอตัวนี้ มันจะแย่งยาผมนะครับ ปั๊บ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 เห็นไหม อันจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ โอเค เล่นง่ายมากเอ้ยไอตัวนี้เอาเหรอเอาเหรอ อันแน่อ้าว เกือบตายนั่นน่ะ ปึ๊บเอออันนี้เห็นไหมแสดงว่าไอตัวเนี้ยผมตาย <coughs> ถ้าคุณอยากเล่นก็กดไปที่อ่าวิดีโอตรงนี้เลยนะครับ นี่นี่นี่ แต่ผมจะไม่เล่นเนาะเพราะจะไม่เสียเวลานะครับแม้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะถ้าทุกคนชอบใจคลิปนี้ก็ เห็นไหมมันก็จะมีแบบโฆษณาคั่นเนาะ ถ้าทุกคนชอบใจคลิปนี้ก็อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ